3 สถานะ รับเงินพรุ่งนี้ ทั้งแบบรับ 5,000 บาทงวด 2 และรับ 10,000 บาทงวดแรก เดี๋ยวเราไปเช็คกันว่ามีสถานะใดบ้าง สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่แม่ป้าทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับสำหรับสาระความรู้ข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับกับช่องนายเอกข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนสิทธิประโยชน์เพื่อพี่น้องปวงชนชาวไทยทุกท่านนะครับและข่าวสารจากทางภาครัฐบาลด้วยนะครับซึ่งล่าสุดวันนี้วันที่10พฤษภาคมนะครับมากันในช่วงเย็นนะครับก็มีความคืบหน้าออกมาจากกระทรวงการคลังนะครับก็เรียกได้ว่านะครับหลังเที่ยงคืนของวันนี้นะครับก็จะไม่สามารถทบทวนสิทธิ์ได้แล้วนะครับจะปิดการทบทวนสิทธิ์นะครับและคาดว่าสถานะที่ยังค้างอยู่จะเปลี่ยนในวันพรุ่งนี้ครบทุกรายครบทุกคนนะครับสำหรับท่านที่ไม่ได้รับสิทธิ์ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่ารัฐบาลจะมีนโยบายช่วยเหลือในแนวทางใดสำหรับพรุ่งนี้เราไม่ทิ้งกัน .com เนี่ยนะครับก็จะเริ่มโอนให้ตั้งแต่ช่วงเวลา ตี 1เป็นต้นไปนะครับผู้ที่ลงทะเบียนสามารถตรวจสอบได้จากเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน .com ซึ่งในส่วนของเวลาอัปเดตสถานะใหม่บนเว็บไซต์จะเริ่มต้นเนี่ยในเวลา 6 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับหลายคนก็สอบถามเข้ามาว่าสถานะยังไม่เปลี่ยนเลยสถานะยังไม่เปลี่ยนเลยให้เช็คในช่วง 6 โมงเช้าเป็นต้นไปของทุกๆวันนะครับสถานะจะเปลี่ยนนะครับท่านก็ลองเช็คดูนะครับอันนี้เป็นข่าวแจ้งมาจากกระทรวงการคลังและอีกท่านหนึ่งนะครับวันนี้เองนะครับท่านธนกรวังบุญคงชนะนะครับเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยนะครับและเป็นโฆษกของพรรคพลังประชารัฐด้วยนะครับซึ่งช่วงนี้พรรคพลังประชารัฐก็อาจจะมีการแย่งเก้าอี้อะไรต่างๆกันที่มีข่าวออกมานะครับก็รอคอยติดตามข่าวกันและกันนะครับความคืบหน้าอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็รอฟังกันดูนะครับทีนี้ ในส่วนของกระทรวงการคลังก็มีการกล่าวถึงความคืบหน้าการจ่ายเงิน 5,000 บาทตรงนี้นะครับที่จะมีการเปิด ให้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันเนี่ยนะครับว่ากระทรวงการคลังจะจ่ายเงินให้กับประชาชนเนี่ยนะครับให้ครบนะครับ 13.4 ล้านคนในสัปดาห์หน้านะครับแต่ตอนนี้ณตอนนี้มีคนผ่านเกณฑ์ทั้งหมดเนี่ย 13.9 ล้านคนก็ยังคงค้างเหลืออีกนะครับน่าจะไปได้รับเงินในสัปดาห์หน้าเนี่ยอีก 500,000 คนนะครับเพราะมีการผ่านเกณฑ์เพิ่มเข้ามาอีก 500,000 คนนะครับซึ่งในการตรวจสอบต่างๆเนี่ยนะครับก็เข้าไปที่เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน .com ก็สามารถตรวจสอบสถานะได้นะครับโดยหมายเลขประชาชนและก็ หมายเลขโทรศัพท์แล้วก็วันเดือนปีเกิดนะครับกรอกเข้าไปนะครับก็สามารถตรวจสอบสถานะได้นะครับส่วนการพิจารณาการทบทวนสิทธิ์เนี่ยนะครับในเว็บไซต์จะไม่มีแล้วนะครับแต่จะมีเปิดที่ กรมประชาสัมพันธ์นะครับเปิดอยู่ยันวันที่15นะครับซึ่งการทบทวนสิทธิ์เนี่ยนะครับท่าน อุตมะก็ได้แจ้งมาด้วยนะครับว่าจะมีการทบทวนสิทธิ์เนี่ยให้แล้วเสร็จภายในวันที่17พฤษภาคมนี้ก็คือวันเสาร์อาทิตย์หน้านั่นเองนะครับ ทางรัฐมนตรีคลังเนี่ยก็ได้ประชุมติดตามความคืบหน้ากับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในทุกสัปดาห์อยู่แล้วนะครับเพื่อให้เงินเยียวยาเนี่ยถึงมือประชาชนโดยเร็วที่สุดซึ่งขณะนี้ ล่าสุดตอนนี้นะครับได้จ่ายเงินไปแล้ว11ล้านคนนะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้จะมีการจ่ายเพิ่มนะครับและในส่วนของวันพรุ่งนี้คือวันที่11เนี่ยนะครับคลังจะกลับมาจ่ายเงินเยียวยาอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นแบบโอนให้ 5,000 นะครับ 5,000 นี่คือเป็นงวดที่2นะครับของคนที่ได้รับไปในวันที่9และวันที่10นะครับเพราะวันที่9และวันที่10เนี่ย ปิดนะครับธนาคารปิดนะครับวันที่9และวันที่10ก็คือวันนี้และเมื่อวานนี้นะครับซึ่งเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ คนที่ได้รับในเดือนเมษาเนี่ยงวดแรกเลยเข้าในวันที่9และวันที่10เนี่ยจะได้รับ 5,000 บาทในวันพรุ่งนี้ก็คืองวดที่2นั่นเองนะครับและสถานะ นะครับที่จะได้เงินแน่นอนนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับและยังคงค้างมานานและบางคนเป็นสีเขียวมานานและก็บางคนเนี่ยเป็นสถานะใหม่นะครับนานและก็จะพร้อมโอนให้ได้ในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับสถานะแรกเลยนะครับก็คือขึ้นข้อความบอกว่าท่านได้รับสิทธิ์มาตรการ 5,000 บาทกระทรวงการคลังจะดำเนินการโอนเงินให้ท่านโดยเร็วที่สุดอันนี้หมายความที่เรียกกันง่ายๆก็คือสถานะสีเขียวนะครับจะได้รับเงินโอนในวันพรุ่งนี้อย่างแน่นอนและก็จะมีการโอนทั้งแบบค้างมาหลายอาทิตย์นะครับและ คนที่เปลี่ยนเป็นสีเขียวใหม่ด้วยนะครับก็คือจะทบไปทั้งหมดเลยนะครับสำหรับวันพรุ่งนี้ใครที่บอกว่าได้สีเขียวมา2อาทิตย์และ3อาทิตย์แล้วนะครับพรุ่งนี้ท่านได้ตังค์แน่นอนนะครับใครที่ยังไม่เคยได้เลยจะได้รับ 10,000 บาทแต่ใครที่เคยได้รับไปแล้วนะครับในงวดเดือนเมษาวันที่9วันที่10นะครับก็จะมาเข้าในวันที่11วันพรุ่งนี้ 5,000 บาทนะครับจะมี2ส่วนนะครับสถานะถัดไปนะครับสถานะถัดไป ก็เป็น อยู่ระหว่างการตรวจสอบวิธีข้อมูลการรับเงินที่ท่านได้แก้ไข ถ้าเรียกง่ายๆก็คือสีเหลืองนั่นเองนะครับสถานะนี้ก็พร้อมจะเปลี่ยนเป็นสถานะสีเขียวทั้งก่อนหน้านี้และเปลี่ยนไปตั้งแต่วันที่ 9 และวันที่ 10 ที่ผ่านมาก็คือเมื่อวานนี้และวันนี้ใครที่ขึ้นสถานะนี้อยู่นะครับพรุ่งนี้รอรับเงินได้ 100% นะครับสำหรับสถานะที่บอกว่า อยู่ระหว่างการตรวจสอบวิธีข้อมูลการรับเงินที่ท่านแก้ไขนะครับ ตรงนี้นะครับก็เตรียมตัวนะครับรับเงินกันได้เลยนะครับ ซึ่งสถานะเนี้ยนะครับมีอยู่ หลายท่านนะครับที่จะไปได้รับเงินในวันที่ 12 นะครับ ส่วนใหญ่เลยคือทั้งหมดนั่นแหละนะครับทั้งหมดเลยนะครับเขากระทรวงการคลังแจ้งมานะครับว่าได้รับวันพรุ่งนี้แต่จริงๆเนี่ยจะมีการโอนให้ทุกวันอังคารนะครับสำหรับสถานะนี้นะครับสำหรับสถานะนี้จะได้รับในวันอังคารคือวันที่ 12 นะครับต้องขอ แก้ข่าวให้กระทรวงการคลังด้วยนะครับว่าได้รับวันที่ 12 นะครับธนาคารจะโอนให้ทุกวันอังคารนะครับสำหรับผู้ที่แก้ไขข้อมูลการรับเงินนะครับตรงนี้นะครับก็ต้องขอแก้ข่าวให้กระทรวงการคลังด้วยนะครับว่าวันที่ 11 ไม่ได้นะครับสถานะนี้ไปได้วันที่ 12 นะครับตรงนี้ก็ฝากพ่อพี่แม่ป้าหลายคนนะครับที่ติดตามช่องนายเอกอยู่นะครับฝากประชาสัมพันธ์บอกคนอื่นๆด้วยนะครับว่า สถานะที่อยู่ในระหว่างการตรวจสอบวิธีข้อมูลการรับเงินที่ท่านแก้ไขจะได้รับโอนเนี่ยในทุกวันอังคารนะครับจะไปได้รับ ในวันที่ 12 นะครับสำหรับสถานะนี้ สถานะถัดไปนะครับก็เป็นสถานะที่บอกว่า โอนเงินไม่สำเร็จนะครับมาจากเดือนเมษายนสำหรับสถานะนี้นะครับ แต่ก็ไม่มีการโอนเงินมาให้นะครับตั้งแต่วันที่ 29 และนะครับและวันที่ 29 มิถุนายนด้วยนะครับก็จะได้รับรวมเนี่ยเป็น 15,000 บาทนะครับสำหรับสถานะนี้บอกว่าโอนเงินไม่สำเร็จเนี่ยนะครับโอนเงินไม่สำเร็จและท่านได้ไปแก้ไขอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะไปได้รับเงินในวันพรุ่งนี้นะครับอย่างไรก็ตามนะครับผู้ที่ อยู่ในสถานะที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยยังมีสิทธิ์นะครับที่สถานะบนเว็บไซต์เนี่ยจะยังเปลี่ยนแปลงอยู่นะครับและสำหรับผู้ที่ไม่ได้ผ่านเกณฑ์ต่างๆเนี่ยก็ให้รีบมายื่นทบทวนสิทธิ์นะครับทีเนี้ยท่านจะยื่นผ่านเว็บไซต์ไม่ได้แล้วท่านจะต้องไปที่กรมประชาสัมพันธ์อย่างเดียวเท่านั้นนะครับต้องเดินทางเตรียมเอกสารมายื่นขอทบทวนสิทธิ์ได้อยู่นะครับก็ยังยื่นขอทบทวนสิทธิ์ได้ยันวันที่15นะครับคือถึงวันศุกร์ที่จะถึงนี้นั่นเองนะครับซึ่งจะมีการปิดแล้วนะครับในเว็บไซต์จะปิดแล้วท่านก็จะต้องเข้ามายื่นทบทวนสิทธิ์ด้วยตนเองใน ภายในวันศุกร์นี้นะครับภายในวันศุกร์สัปดาห์ที่จะถึงนี้นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ท่านนายเอกมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องไปก็ต้องขอกราบประทานอภัยกับทุกท่านมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับและก็ต้องขอบอกว่าฟ้าหลังฝนยังมีเสมอเช้าวันใหม่สดใสกว่าวันนี้แน่นอนขอให้ทุกท่านสู้ต่อไปอย่าท้อถอยนะครับนายเอกขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านทุกคนขอให้ได้รับเงินกันทุกคน16ล้านคนกันไปเลยทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวจบการนำเสนอคลิปนี้ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับขอบพระคุณที่ติดตามครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับและถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ